ครับอันนี้ซอย3นะครับ จะเป็นซอยบ้าน ประธานนะครับ ซอยบ้านประธาน
นี่ซอยบ้านประธานนะ
พี่สุอาภาพรหรือพี่ใหญ่นั่นเองนะครับ
ครับ
ทุกคนขวามือนี่คือกระดูกไก่ดำ กระดูกไก่ดำนี่
นะครับ
คือกระดูกไก่ดำ
นะครับ
ที่เมื่อวานเขาบอกว่าไปทำสมุนไพรนี่แหละค่ะ
อ๋อผมแล้วก็เป็นตัว
อันนี้คือกระดูกไก่ดำ
กระดูกไก่ดำนะครับดอกจะสีม่วง
เป็น
จับดูได้นะครับ
เป็นสมุนไพร
จับดูได้นะครับ
สมุนไพร
นะครับ อาจารย์ยุ้ยบอกรักษาโรคข้อโรคกระดูกนะครับแต่ต้นกระดูกไก่ดำนะครับเป็นดอกสวยงาม
มันไปตำ
นะครับ นะครับเอาก้านไปตำๆนะครับเป็นยาสมุนไพรนะครับรักษาโรคกระดูกและข้อนะครับ
ซอย3นะครับมี สมุนไพร ไก่ดำ
ดูมะม่วง นะครับ
ตายอะไรยังไม่ตายมี
สมุนไพรไก่ดำ
มาดูมะม่วงนะครับต้นมะม่วงนะครับ นะครับมะม่วงนะครับ นะครับต้นมะม่วงนะครับมาจับดูได้นะครับจับดูได้ นะครับ
ดู
นี่จะเป็นแก้วขมิ้นสีทองนะครับมะม่วงพันแก้วขมิ้นสีทองนะครับ นะครับมีมะม่วงมีต้นมะนาวนะครับมีต้นฝรั่งนะครับ นะครับ
หมู่บ้าน มั่นคงแรงงาน มีเป็นหมู่บ้านตัวอย่าง จังหวัดปราจีนบุรีครับ
นี่มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับแก้วขมิ้นสีทองจับดูได้นะครับ
ต้นมะม่วง
แก้วขมิ้นสีทอง
ฮะ
พอแก่แล้วสีก็จะเป็นสีทองสีเหลือง
นี่กล้วย
ฝรั่งกิมจู นะครับ กินได้นะครับลูกสุกแล้วนะครับเด็ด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 ทานได้เลยฝรั่งนะครับปลอดสารพิษนะครับเด็ดได้เลย
อันนี้คือลูกอะไรครับ
เด็ดได้เลย
อันนี้ลูกอะไร
ฝรั่ง
เนี่ยนะ อ๋อฝรั่งอะเนี่ยอ๋อบักซีดาบักซีดานะ
ฝรั่ง
บักซีดา
จองได้จองได้นะฮะ
ตู้ต้นขนุนค่ะ
ฮะ
จับอะไรอ่ะ
อะไร
แก้วขมิ้นสีทอง
นี่ไง
นะครับแก้วขมิ้น
ลูกมาเนี่ย
นะครับ
อันนี้บักซีดาครับ
อยู่บ้านเปล่าส่งจดหมายให้หน่อย
ไม่ใช่อยู่บ้านไหม
อยู่บ้านไหมตอนเนี้ย
นี่บักซีดา บักซีดาใหญ่นะครับ
พ่อไปส่งจดหมายเขาไป
โอ้ โอ้
จดหมายให้ตาขุนหน่อย
ฮะ
5 ซอง
5 ซอง
มาด้วย
โอ้ยโอ้ มะม่วง
อยู่รอบบ้านเขาก็จะมีของพวกนี้แหละค่ะ
เออมะม่วงครับมะม่วง
ระวังตำมือนะไอ้ลูกอะไรอ่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห
อ๋อมะม่วงหาวด้วยครับ
เอาเงินนะด่วนเลยนะ
ต้นว่ามีต้นมะขาม
อยากกินนะกินแล้วหาวกับโอ
ไปพาเดินทางธรรมดาดีกว่ามา
ครับ ไป
อาจารย์ไปก่อนนะครับ ลุง
ครับ
กินบักซีดาบ่
เฮ้ย เดี๋ยวจะไปหยิบของเขา เขาจะไม่ให้กิน เขาให้ดูต้นไม้เลย เอา เอา
เพาะเมล็ดเอา
ไก่ดำ ไก่ดำ
ครับ ประมาณ 5 ปี 5-6 ปีนะครับ
เอาตรงนี้ก็โล่ง ร้อนยังไง
เออ เมื่อคืนซอย 4 อาจารย์กว่าจะได้เข้าบ้าน
เรื่องนี้ร้อน
ของคุณเอามาซักบ่อย ของผมเราดีอยู่เนี่ย ซักครั้งเดียว
ถ่ายพุงหน่อย
ถ่ายพุงไว้ เดี๋ยว
ไม่ได้ซัก อื่น ไม่ได้ข่าวว่าปีนึงอาบน้ำครั้งนึง
เออ ก็เขา
เพื่อประหยัดรายจ่ายไง
ลำโพงอยู่ไหนเนี่ย ไม่ดับ ไม่ได้หมดพี่ เอ้า เอ้า ทำไมแบตหมดอ่ะ
แบตหมดเหรอ
ไอตัวแม่นุ่มมาหมดอ่ะ แบตลำโพงอ่ะ
เป็นเมื่อก่อนเป็นห้องน้ำอยู่ไง เขารื้อออกไปเลย เหลือแต่ถังชักโครก ไม่ เมื่อก่อนนี่เป็นห้องน้ำ
เอาเลย หลีกรถ หลีกรถ หลีกรถ
รถมาครับพี่ ยาวไปเลย ชนเดี๋ยวรู้เองครับผม เหยียบขาใครเดี๋ยวรู้เองครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ จัดการมา
ครับ ไปเลยครับ
ผมมีฮะอาจารย์
ไมค์มัน ไมค์
ได้ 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 อะไร
ลำโพง